สวัสดีหนีเห่ามาวังนี่เก็บเป๋าตุงของเราอยู่กับ Thai River Wonders อ่าว่าเป็นคงจริงมาหากินกับในเมืองไทยมังเนื่องนางเหมือนกังนะมีเกมนี้ก็สะดุดตานิดหน่อย เคยเอามารีวิวหรือเล่นให้ดูแล้วมันก็ได้ดีมันก็เลยต้องกลับมารีวิวอีกหนึ่งรอบละกังนะซื้อ free spin เหมือนเดิมทุงเอามาเหมือนเดิมเลยห้าร้อยบาทเอามาทำไมเยอะแยะนะหัวก็กลัวมันจะเสียเงินเสียทองก็เลยเอามานิดๆหน่อยๆละกลางอ่า มาคอมโบ อืมว่าเลือกที่จะหมุนเอง ไปเรื่อยๆเลยละกลางหมุนออโต้ไปแบบนี้มันน่าจะดีกว่าเพราะเห็นหลายคงมารีวิวเกมนี้มันก็จะซื้อ free spin กลางเราแหวกแนวไปเลยเราไม่เหมือนคนอื่นเพราะเราเป็นคนจริง <laughs> เมื่อเกี่ยวกันเมื่อเกี่ยวกันตรงไหนวะอ่าเป็นคงจริงก็ ไม่ไม่เกี่ยวกันเออเป็นคงจริงก็เล่นได้ซื้อได้แต่ว่าไม่ซื้อ มันเปลืองเงินเราต้องเล่นกันแบบลุ้งๆไปเลยมันไม่ไม่แบบฟุบฟับฟุบฟับ เสียอรรถรสในการดูเอาเป็นว่าใครอยากเป๋าตุงกลับบ้างแล้วก็อยากเล่นเกมตามว่าแอคมาเลยละกันนะว่าใส่ลิงก์ไว้ใต้ล่างเลี้ยวให้ทุกคนสะดวกสบายในการกด อืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้วัวด้วยละกันกับช่องเป๋าตุงของว่า มาบังเป็นยังไง ตอนนี้มันจากทุงห้าร้อยมัน เหลือแค่นี้เองอะไรวะ อืมอันที่จริงก็น่าจะซื้อ free spin ไปซองแรกก็จบแล้วเนี่ย ไล่ไม่ไล่ก็ไม่ต้องมานั่งลุงกลาง อืม เสียเวลาเวลา ขาดทุนด้วยนี่ขาดทุนด้วยเนี่ยมามันไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยขึ้นเลยวะ ขาดทุนซะงั้งมันเป็นอะไร ไปกลางต่อไปกลางต่อยังไม่หยุกแน่นอน บอกเลยวังนี้ไม่เป๋าตุงกับบ้างไม่หยกแน่นอนเราจะไม่หยกหมุงเราจะหมุงไปจนกว่า เครดิตจะหมก อ่าหมกแล้ว หมกแล้ว อ่าออโต้ต่อไป ไปกันต่อ ว่าจะไม่ซื้อในวังเนี้ยว่าจะหมุงไปเรื่อยๆ ให้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงมันจะไล่ลีหรือเปล่าวะ ฝากกดไลค์กดแชร์อัวรวยละกันกับช่องเป๋าตุงของอัวนะสมัครวังนี้รวยวังนี้สมัครพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้ ไม่สมัครไม่รวย ไม่มีเงินแน่นอนอัวบอกเลยว่าช่วงนี้ ไก่เข้าสงกรานต์แล้วมันไม่มีอะไรก็ต้องมาหาเงินหาทองกลาง สงกรานต์ไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็อยู่พักนั่งเล่นเกมสบายๆอยู่บ้างดีกว่าเชื่อว่าดีกว่านะ มา อย่างไรอยู่อย่างไรอยู่ ไม่หยุกแน่นอนไม่หยุกแน่นอน คอมโบช่วงนี้โอ้วายมาเยอะแยะเลยเว้ย มัง <laughs> มังมาเยอะแต่มังคุงน้อยอย่างวะ สี่สิบสี่สิบแล้ว scatter เข้ามาเองเลยห้าตัวแล้ว เน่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  ยังไม่หยุด combo ว่ามึงจะดีงามพระลำเป็กพระลำเก้าไปถึงไหน อ่า big win ไม่พอได้เข้า scatter ด้วยนี่มึงไม่ธรรมดาแล้วเกมนี้เนี่ย มาสิบสี่รอบ ดูกลางสิบสี่รอบของเราโดยกลางที่เราไม่ต้องซื้อ free spin เลยเมื่อกี้ ตอนแรกก็ได้กำไรแล้วนี่มันจะต้องได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนเลย มาดูกลาง โอ้โห มันได้น้อยๆจังวะ อ๋อมันยังไม่มีตัวคงมันตัวคงยังน้อยอยู่ เราต้องเร่งให้ตัวคงมันเยอะ combo ไป combo ไป combo ไปให้ตัวคงมันเยอะๆหน่อย อ่ามันเหลือจิกแล้วเว้ย มาลุงเป็นเพื่อนกลางนะเกมเป๋าตุงใครส่งใจนี้แอคมาเลยลิงก์ใต้ล่างว่าใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของว่าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกัน บอกเลยว่าคุ้งถุงมากเลยนี่มังมาแล้วบิ๊กวิ่งว่ะ เมกาวิงก็มาว่ะ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้ซื้อ free spin แต่มันคุ้งถุงมากๆเลยนะเข้าโบนัสบวกมา สองพัน กว่าแล้วแล้วนี่ หนึ่งพันแปดร้อย สามสิบแปดบาท อืม คุ้มถุงแล้วเกมนี้นี่บอกแล้วว่ามันเป็นเกมที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมเลยใครสนใจนี่ก็ ไปหาเล่นกันได้เลยเนี่ยของค่าย พี จี เขา มาไปเรื่อยๆ ไปยังไม่อยู่เว้ยยังไม่อยู่เว้ย อุ้ยสามพันแปดแล้ว บิ๊กวิงนี่จะคงยี่สิบอยู่แล้วนี่ นี่มันมันไปเรื่อยๆว่า หกร้อยเจ็ดร้อย โอ้หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาท มามังบวกสามพันแปดแล้วตรงนี้ เราจะต้องไปหนึ่งรอบ อ่า อ่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเคถือว่ายังใช้ไล่อยู่หนึ่งสามพันสามร้อยเก้าสิบสองบาทหัวลงทุนแค่ห้าร้อยเองนะเกมนี้เยี่ยมไปเลย
ถ้าพวกรู้อย่ารวยนะแอคมาเลยละกลางลิงก์ใต้ล่างกดไลค์กดแชร์ให้อัวด้วยละกลางนะไปก่อนละกากีนางว่ะ